สวัสดีครับผมเซียนขาครับผม
ครับครับครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าแตกคักแตกแน่แตกบนแตกล่างแต่งวดที่ผ่านมาแหม
ครับครับแมนอยู่ครับแมนอยู่ครับผมตัดเหรียญด้วยครับแมนอยู่ครับ
ครับ
ผมให้ไปแปดหนึ่งเก้าครับ
สามตัวให้แปดหนึ่งเก้า
แต่ ครับให้แปดหนึ่งเก้าครับ
ครับผม
ให้ต่อต่องวดเลยครับ
อืมโอ้ผมก็
ให้ให้ทางช่องเพิ่นไปครับ
ครับ
ผมกระทาเจ้าอยู่ขันเจ้ามามึงก็สิแตกด้วยดอกผมว่าเลขผมก็เขาอยู่
<laughs> โอ้ก็แตกแล้วเนาะกันให้ปานนั่น
ครับ
เดินทางไกลครับพวกครับอันงวดที่ผ่านมาไปไปมามา หลายหม่องหลายบอลครับ
ครับ
ก็เลยบ่ได้โทรหาเซียนขา
ตั้งแต่ผม ครับผมขนาดช่องผมเองผมยังไม่มีเวลาลงเลย <laughs> ผมให้เพิ่นสัมภาษณ์เอาไป
อ้าวบ่
เพิ่นก่อนก็บ่ได้ติดตามเส้นทางก็ ได้ติดตามไปก่อนนั่น
ครับ เอาช่องเซียนขา Official บ่ได้ลงบ่ครับงวดของหัน
ผมบ่ทันมีช่องช่องเมื่อกี้ลงอยู่ครับช่องผมแต่แต่ไอ้งวดเนี่ยผมบ่ทันได้ลงครับเพราะว่าผมบ่ทันว่าง
อ๋อครับผม
ผมค้าแลนซื้อของซื้อหยังนี่ครับ
ครับ งวดที่
เพราะผมจะไปเป็นเจ้าภาพลงทานอยู่กาฬสินธุ์นะครับมื้อวันที่เก้านะครับ
มื้ออื่นยี่สิบเก้าวันศีลวันพระ
แม่นครับเพราะว่าผม
อ๋อไปเฮ็ดโรงทาน
ผมไปจองเป็นเจ้าภาพลงทานครับ
ครับเพิ่นมีงานหยังครับผมอยู่ทางกาฬสินธุ์
ขอดโบสถ์ครับขอดโบสถ์
งานขอดโบสถ์ติ
บ้านของฮันนี่ศรีอีสานนะครับเคยได้ยินไหมครับ
อืม เคยได้ยินอยู่ครับฮันนี่ศรีอีสาน
นั่นแหละครับบ้านนั่นเลยแหละครับ เดี๋ยวเตรียมของไปมือนี่ครับ
อ๋อแม่น แม่นแม่นเนาะครับช่วงช่วง
ผมไปผมไปสุบผมไปไหว้เพิ่นทุกปีนี่ครับแต่วัดนั่น
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงปีใหม่ผมก็เดินสายเฮ็ดบุญเรื่อยๆนี่แหละครับเดี๋ยวไปวัดนั่นเดี๋ยวไปวัดนี้
ไปทุกปี ครับ เอ้าบุญขอดโบสถ์บุญงานอุโบสถงานผูกท่องฝังลูกนิมิตเพิ่นก็เอาช่วงนี้ตัวเนาะมกรากุมภาเนาะ
ครับครับแมนแมนแมนครับแมนครับนี่แหละครับที่ผมจะไปเฮ็ดอยู่กับแมนอันนี้แหละครับ
ครับ อืม เอาเอาโอ้จังไดก็อนุโมทนาสาธุบุญนำครับผมบ่ค่าตะแลนหาตัวเลข <laughs> ฮอดบ่ได้ไปใส่
ครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังได้บุญที่เก่าครับ
ครับผม เอาเอาเป็นจังไดบัดนี้ครับงวดนี้ได้ไปเถอะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
งวด
ผมเบิ่งอันนั้นมีสี่เจ็ดนำนี่งวดที่ผ่านมาแม่นบ่
แมนครับแมนครับ
ให้ว่าแตกบนแตกล่างงวดที่ผ่านมา
ก็ได้ทั้งบน ครับทั้งบนทั้งล่างครับ
ครับ
สำหรับคนที่เขาตัดเลนก็ถือสองตัวทั้งบนทั้งล่างครับ
ครับผม อืม
แต่งวดนี้ผมก็ได้สตองวดแต่วันที่สิบแปดแล้วครับผมก็บอกให้ทั้งช่องไปสิบแปดนะครับ
ครับ
คือผมฝันว่า อ่างวดงวดเมื่อกี้ผมเอาเรียงงวดเมื่อกี้นะผมว่าผมฝันว่าสร้างมาบ้านผมสองตัวบ้านเลขที่ผมหนึ่งเก้านะครับผมก็เลยบอกว่าแปดหนึ่งเก้า
อื
ผมนับขาขาสร้างเอาครับสองตัวกับแปดนะครับมันเป็นสร้างน้อยนะครับ
ม ครับ ครับ
มันโมเมนต์สร้างไง ผมเลยนับขาสร้างเอาเป็นแปดผมเลยเอาแปดหนึ่งเก้า
อืม
เพราะบ้านเลขที่ผมหนึ่งเก้าครับ
เต็มเต็ม
สร้างน้อยมาหาผมครับ
โอ
ผมก็เลยบอกว่าถ้าผู้ใดบ่มักสามตัวก็ซื้อสิบเก้าซื้อก็ได้บ้านผมเลขที่สิบเก้า
้ยฝันดีตัวนี้ ครับ ครับ
แต่วันนี้ผมฝันมา มีคนเอาเงินมาให้ผมเจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาท ตั้งแต่วันที่สิบแปดเลยครับต่องวดเลยครับเนี่ย
อันนี้คือฝันตองหมดเลย
ครับเจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาท แต่บัตรเพิ่นสิไปเพิ่นเลยว่าอย่าลืมหกห้าศูนย์นะเพิ่นว่าเพิ่นว่าสิแหละครับ
อย่าลืมหกห้าศูนย์นะ
ครับ แต่ว่าให้เงินเจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาทเนี่ยบ่ได้ว่าให้ไปซื้ออย่างเด้แต่ว่าเอาเงินมาให้เจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาท
ครับ
บัตรเพิ่นสิไปเพิ่นเลยว่าอย่าลืมหกห้าศูนย์นะเพิ่นว่าแล้วก็ย่างหันหลังไปเลยครับ
ครับผม
บัดนี้เลขล่างนั่นเพิ่นมาบอกไว้ก่อนผมสิฝันเด้ครับเลขล่าง เลขล่างเพิ่นบอกผม ก่อนที่จะเอาเงินมาให้ผมเด้ครับ
ครับ
คือว่าเพิ่นมาบอกว่างวดนี้ข้างล่างนี่ คือสี่ห้ายี่สิบเพิ่นว่าสิไหมครับ
หืม สี่ห้ายี่สิบ
เพิ่นมาเป็นในๆสิครับเพิ่นมาเป็นในๆสิเลยนะ
ครับ
สี่ห้ายี่สิบนะล่างเพิ่นว่า ผมก็เลยว่าสี่ห้ามันก็ยี่สิบอยู่แล้วเนาะมันเพิ่นบอกสองศูนย์
แม่นครับ
นี่จังไดสินะมันเป็นเลขสองตัวไหมครับข้างล่าง
เป็นเลขสองตัว
แล้วเพิ่นบอกว่าสี่ห้ายี่สิบเพิ่นว่าสิไหมผมก็ผมก็เลยว่าเออเดี๋ยวผมไปซื้อทั้งสี่ห้าทั้งสองศูนย์ไปสิแหละครับ
ครับ ครับผม
แต่ข้างบนนี่คือบอกเป็นตัวเลยครับหกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์เนาะ
ครับแต่ว่าก้อนสิบอกตัวนี้เพิ่นเอาเงินให้ผมน่ะเจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาท
ครับ เจ็ดสองแปดเจ็ดร้อยยี่สิบแปดเอาเพิ่นก็บอกสองหางคือกันตัวนี้ครับทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับว่าอันนี้เพิ่นไม่ได้บอกตัวเลขด้วยครับแต่ว่าเจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาทเพิ่นเอาเงินไหมครับ
แม่นครับ
เพิ่นบอกว่านี่เงินเจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาทนี่
อ่า ครับ
เอาเอาไว้ ครับเพิ่นสิไปเลยเพิ่นไม่บอกว่าอย่าลืมเลขหกห้าศูนย์นะเป็นวางสี่นะครับ
ครับผม
ผมก็เลยว่า ก็สิเป็นตัวไหนละบัดก็หกห้าศูนย์เท่าแล้วผมว่า
แม่นครับคืออยู่หก
ผม วันนี้ผมก็ได้ ได้ประมาณนี้ครับผมบ่ทันฝันยังอีกจักเที่ยเลย
อื
ตั้งแต่ผมฝันแต่พูดมาผมก็ได้แค่นี้ตลอดเลยเลข
ม ครับก็คือมาตั้งแต่ตองวดเลย
ผมก็สิ ครับแต่ว่าผมบ่มักครับเลขหกห้าศูนย์นะครับผมบ่มักผมผลมามักผมผลมามักเลขกันเจ็ดแปดสองถึงไหมครับหลายไหมครับ
<laughs> เจ็ดสองแปดมากหลายกว่าบ่ครับ
เออเจ็ดสองแปดนะครับใครเป็นผมซื้อผมก็จะซื้อแปดสองสองแปด
ครับ
สามแปดไปสิครับ เลขซื้อขึ้นซื้อลงนะครับ
ครับผม
เพราะว่าหลังจากที่ว่า ผมได้เลขตัวนี้แล้วผมมาฝันเกี่ยวรถผมผมมารถผมเลียนถอยหลังตลอดเลยครับ
ครับ
รถผมทะเบียนมันแปดสามหนึ่งหนึ่งนะครับ
แปดสามหนึ่งหนึ่ง
ครับผมก็สิเลยซื้อสิซื้อแปดสามแปดสองมันเลียนถอยหลังสามคืนเนี่ย
ครับ ฝันต่อครับ
ผมก็เลยว่าให้มัน ให้มันเลขมันสิลดไม่จังใดสันดอก
อืม
แต่ใจจริงนี่ผมได้เลขสองตัวหน้างวดนี่คือหกห้าศูนย์กับเจ็ดแปดสองเนี่ยแต่ผมผัดมักเจ็ดแปดสองหลาย
ครับ
สำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่นมักก็สามารถตัดเลนได้ครับแต่ส่วนตัวผมนี่มักสองแปด
ครับ
อ่าแปดสองแปดสามหลายผมบอกตรงเลยงวด
มุ้ยแต่ว่า
เพราะว่ามื้ออื่นผมก็สิได้ไปทำบุญแล้วมันก็ฝันเกี่ยวรถ
ครับ
มื้อคืนนี่ สองคืนติดกันแล้วผมก็เลยว่าให้มันรถเพิ่นให้โชคบ่สิไปเฮ็ดบุญให้จังใดนี่แหละประมาณนี้แหละครับเลข
ครับทะเบียนรถแปดสามหนึ่งหนึ่ง
ครับ
โอ้ยเลขสามแปดคือดังคักแท้
คันสามแปดดังก็เฮาก็ซื้อแปดสองแหละครับเลขเพิ่นก็ให้มาอยู่เจ็ดแปดสองครับ
<laughs> เนาะแปดสองสองแปดเนาะ
ครับ ผม
โอ้
ไม่รู้ว่าเลขมันดังเพราะว่าผมบ่ค่อยได้เบิ่งโซเชียลผมปล่อยเลขไปผมก็ ไปนั่นไปนี่ผมก็เลยบ่รู้ว่าเลขตัวใดมันดัง
ครับผม ครับแต่ว่าหาศูนย์กับบ่ธรรมดาดิครับ
เพราะเลข
เลขหาศูนย์กับกระดังคือกันงวดนี้ทั้งสามแปดทั้งหาศูนย์เลย
ครับครับผมก็ปล่อยให้ตั้งแต่ วันที่สิบแปดผมนะทั้ง
ครับ
เลขตัวนี้นะครับหกห้าศูนย์กับเจ็ดแปดสองนี่ครับ
ครับ ก็คือมี
ผมผมผมฝันจังซี่ผมก็ว่ามีมีมีเปอร์เซ็นต์สีเขาอยู่หรอกครับเลขแต่ว่า ความความมั่นใจของผมนะผมมั่นใจเจ็ดแปดสองก็ได้ครับเลขผมว่าหกห้าศูนย์บอก
โอ้ให้ว่าขับวงก็คือวงเจ็ดแปดสองเจ็ดสองแปด
ผมสิสลับเลขนะครับเพราะว่าเพื่อนให้
ถ้าถ้า ถ้าเน้น
เจ็ดร้อยยี่สิบแปดผมจะให้เป็นเจ็ดร้อยแปดสิบสองบาทสินะครับ
อ๋อครับผม
เพราะว่าเพื่อนหันหลังกลับนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นผมมักผมซื้อผมจะซื้อเจ็ดแปดสองนะครับซื้อขึ้นซื้อลงเอา
ครับ
มันมาตรงกับเลขรถผมเนี่ยผมจะซื้อแปดหนึ่งแปดสองแปดสามนี่เลยครับ
ครับ
แต่ว่าผมหาศูนย์ผมบ่มักผมบอกตรงบ่มักบ่ออกดอกผมมา
<laughs>
อันนี้มันความมักส่วนตัวผมเนาะผมก็ว่าบ่ออกดอกผมบ่มัก
ครับเออ
ผมก็ซื้ออยู่หรอกแต่ว่าผมบ่มักผมไม่อยากมันออกเลขตัวนี้ผมบ่มัก
ครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นเอ่อ
คันว่ามันดังมาให้มัน
ถ้าถ้าเปลี่ยนเป็นห้าศูนย์หกเดี๋ยวครับเป็นตรงไหน
อันนี้ครับ ห้าศูนย์หก ก็คือเก่าครับเพราะว่าเลขตัวนี้ผมว่ามันบ่ดาวครับ
ครับ
มันบ่บ่มีในสเต็ปผมเลยนะครับงวดนี้
อืมให้ว่าบ่ได้คิด
บ่บ่มีในสเต็ปผมเลยนะครับงวดนี้
อืมให้ว่าบ่ได้คิดมักเลย
เพิ่นมาบอก เพิ่นมาบอกผมอยู่จริงแต่ว่าผมบ่มัก
ครับ
ผมตื่นขึ้นมาผมก็บ่มัก
ครับ
ผมไปซื้อลอตเตอรี่ผมก็ซื้อตัวนี้ได้หลายเจ็ดแปดสองนี่หลายครับ
ครับผม
อันหกห้าศูนย์ผมก็หยิบมาไว้แค่สองใบหนึ่งผมบ่มักผมบอกตรง
ครับ อื
ถ้ามันสิออกมันสิเป็นไปได้ผมว่ามันต้องออกห้าหกศูนย์หลายก็แต่มันสิออกอยู่ดี
ม แม่นบ่ครับ
กับศูนย์ห้าศูนย์หกบ่ออกแต่ว่าหกศูนย์นี่สิออกอยู่
ครับ
อันนี้เป็นความมักส่วนตัวผมเนาะก็ไม่ได้ว่ากัน
ครับผม
ครับคือผมมักผมมักเลขกัน เจ็ดแปดสองนี่ละหลายนะผมบอกตรงเลย
ครับผม
ถ้าเด็ดที่มักนะผมก็สามารถซื้อได้เลขผมมีสองตัวเท่านี้งวดนี้ ข้างล่างก็มีตัวเดียวถือว่ามีตัวเดียวด้วยนะ
ครับ
สี่ห้ายี่สิบเนี่ยเพิ่นบอกผมมาสี่ห้ายี่สิบ
สี่ห้ายี่สิบ
เขาก็ซื้อสองศูนย์นั่นแล้วเพราะว่าสี่ห้ามันก็ยี่สิบเนาะ
ครับผม มันก็จะเป็นสองตัวคือสี่ห้ากับสองศูนย์ถูกต้องป่ะครับ
เออซื้อ แม่นครับ เพิ่นคล้ายๆคล้ายๆให้เฮาบ่ลืมให้เพิ่นบอกว่า แต่ใจจริงเพิ่นสิบอกสองศูนย์นี่แหละแต่เพิ่นเองว่าสี่ห้า ยี่สิบเพิ่นว่าสิแหละผมก็เลยเอ้า
อืม
สี่ห้ามันก็ยี่สิบอยู่แล้ว
ครับแมนครับ สี่คูณห้ากับยี่สิบอยู่แล้ว
ครับ ขันมักกะบอก เอฟ ซี จัดรถครับผมเลขผมบ่หลายครับ
ครับ
รอบนี้บ่หลายอีหลี
น้อยมากๆครับงวดนี้
ครับ
มีแต่เลขฝัน
ผมได้แต่ต้องวดแล้วผมก็บ่เคยเปลี่ยนตัวเลขผมครับ
ครับ
เอฟ ซี โทรมาผมก็บอกเพิ่นบนกับสองตัวเลขล่างกับสองตัวซะนี่แหละครับ
ครับผม เอาแต่ว่า
สำหรับเลขงวดนี้
ครับผมเส้นขาครับ ไอ้ทุกทุกงวดนี่คือเห็นอ่าทางเส้นขานี่
ครับผม
จุดธูปแต่ว่างวดนี้บ่ได้จุดมันบ่ครับงวดนี้จุดบ่
งวดนี้ผมล้อจากไอ้กลับมาจากไอ้ เอียงก่อนครับไปเฮ็ดไอ้
กาฬสินธุ์นี่บ่
โรงทานครับ
ครับลงทางกาฬสินธุ์เนาะ
ครับครับครับประมาณวันที่ เดือนนี้มันสามที่เอ็ดมื้อแล้วครับประมาณวันที่สามสามสิบวันเอาใกล้ๆวันศีลหน่อยครับผมไปจุด
ครับ ครับ
ใกล้ๆแล้วมือเลขสิออกครับผมจุด
บ่ บ่เป็นอย่างที่สาเหตุที่ถามนี่เพราะว่าเลขธูปนี่ มันเข้าดีไหมผมเบิ่งแหมบ่เข้าก็แต้มเดียวบ่เข้าก็แต้มเดียวแค่นั้นแหมทางงวดใดที่หลุดน่ะ
ครับวันเมื่อกี้วันเมื่อกี้ผมก็จุดอยู่ครับมันมันได้เท่าไหร่ สาม สี่เก้านี่ประมาณนี้แหละครับผมจำไม่ได้จำไม่ผิดเลยครับ
ครับ อื
มันได้สามสี่เก้าครับ
ม ครับ อ๋อ
แต่ว่า ผมฝันแบบนี้งวดที่แล้วนี่ มันเข้าเลขล่างเต็มๆเลยครับสี่เจ็ดครับ ฝันมาเพิ่นเอาลอตเตอรี่มาให้งวดที่แล้วเนี่ย
ครับ
เจ็ดใบแต่ผมเรียกเอาสองใบมันไม่เลขท้ายหกเจ็ดสี่ครับมันก็เข้าสี่เจ็ดครับ
อืม
แต่งวดนี้เพิ่นเอาเงินมาให้ เป็นเงินเลยครับเจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาท
อ๋อนี่คือสาเหตุที่มักเจ็ดแปดสองหลายกว่า
แม่นครับ
ด้วยคือกันเนาะ อืม
ผมก็เลยว่าให้มันเพิ่นบอกตัวเลขแล้วเพิ่นทำท่าเว้าไปตัวไม่ซื้อเนี่ย
ครับบัง
เพราะว่าเพิ่นพ่อให้แล้วแบบเพิ่นสิไปเพิ่นว่าอย่าลืมเลขหกห้าศูนย์นะเพิ่นว่าผมก็ว่าโอ้ยคือว่ามักแต่นอกโอกาสผมว่าที่
ครับ <laughs>
แต่ว่า เอาจริงๆนี่ผมว่ามันเป็นโตเงินหมดละครับเพราะว่างวดที่แล้วมันก็ยังเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่ครับ
ครับ
หกเจ็ดสี่งวดนี้มันเป็นเจ็ด แปดสองเออเจ็ดสองแปดครับ
ครับผมมีมีโอกาสครับ
แต่ว่าสำหรับเลขล่างนี่บ่เปลี่ยนเลยครับ
ครับ
ผมจำได้แต่มือแรกจน เข้าสู่มือนี่ผมก็ยังซื้ออยู่ครับเลขสองตัวผมก็ทยอยซื้อเข้ามาสะสมไว้หลายอยู่ครับ
ครับสำหรับสองศูนย์
นี่สองศูนย์กับสี่ห้า
ครับสองศูนย์และสี่ห้าเนาะ
สองศูนย์กับสี่ห้าครับ ครับ
อืม
ผมมักประมาณนี้ครับเลขผมบ่หลายเลยแหละงวดนี้บ่หลาย
ครับผม ครับ เอาก็ถือว่า
กะกะมีเท่านี้เนาะโอเคเนาะก็ถือว่ากะเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
ครับ ถือว่าแข็งมากๆครับผม ชอบกระจัดเนาะ
ก็ ลองมัก ครับมักก็จัดไป
ครับผม
คันบ่มักก็เบิ่งเบิ่งหลายๆสำนักใส่กัน
ครับ
ขอให้มีโชคใส่ปีใหม่เด้อผู้ใดก็เลย
<laughs> เอาอย่างไรก็ขอบคุณเซียนขาหลายๆครับผมที่แบ่งปันครับผม
ครับครับครับผมครับครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ